ให้คิดอีกที ดิซาซี่ไม่คิดย้ายทีม เชลซีเตรียมฟันค่าสปอนเซอร์ฉ่ำๆมูดริกอาจถูกยกเลิกสัญญา สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับ ติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับ มาวันนี้มีอะไรมาเล่าให้ฟังบ้างนะครับผมก่อนจะไปเริ่มนะ ใครที่ดูแล้วชอบใจกันแต่ยังไม่ได้กด subscribe กันฝากกด subscribe ให้กันด้วยนะทุกคนนะ แล้วก็นะครับผมนี่เลยในทุกช่องทางนะครับผมของ Bordinmee เรื่องเล่านะ ใครยังไม่กด follow ใครไม่กดติดตามฝากกด follow ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วก็วิว product ข้างล่างนี้นะครับผมสินค้าที่น่าสนใจเพียบเลยนะครับผมทั้งแว่นทั้งหมวกทั้งเสื้อ แล้วก็โหเนี่ยอะไรอะโคมไฟใช่ไหมแล้วก็ขาตั้งมือถือขาตั้งมือถือนะครับผมก็สามารถไปตามๆกันได้เลย อันนี้ของมอฟนะครับผมอ่ะ กล้องมันไอ้นี่เป็นนิดนึงอ่ะอ่ะโอเคโอเคอ่ะมามาเข้าเรื่องของเราวันนี้กันเลยแล้วกันนะครับผมไปเริ่มกันที่คืนนี้นะ เวลาสามทุ่มนะครับผมสามทุ่มมีบอลนะเชลซีนะครับผมจะไปเยือนที่กูดิสันปาร์คไปเยือนบ้านของเอเวอร์ตันนะครับผมถ้าชนะในคืนนี้ขึ้นจ่าฝูงชั่วคราว ชั่วคราวนะชั่วคราวนะครับผมเพราะว่าเอ่อลิเวอร์พูลเนี่ยเขาจะแข่งกับสเปอร์เนี่ยหลังจากเราเนี่ยประมาณห้าทุ่มครึ่งประมาณนี้ใช่ป่ะซึ่ง ถ้าลิเวอร์พูลชนะลิเวอร์พูลก็จะกลับไปเป็นที่หนึ่งอยู่ดี แต่ถ้าลิเวอร์พูลไม่ชนะยึดที่หนึ่งเลยนะเว้ยอ้าวก็ผมทำไลฟ์ก่อนเกมไปแล้วนะ ใครไม่ดูเนี่ยผมแปะลิงก์ไว้ข้างบนนะครับผมทั้งเอ่อสถิตินะครับผมบทสัมภาษณ์คาดเดาและอัพคาดเดาสกอร์มีหมดอยู่แล้วนะครับผมไปดูกันได้เลยนะครับ โอเคอ่ะทีนี้เนี่ยไปพูดถึงนักเตะกันหน่อยแล้วกันไปเริ่มกันที่อักเซลดิซาซี่ก่อนแล้วกันนะ อันนี้เนี่ยรายงานจากนิซาคิเซล่าของ บี บี ซี นะครับผมมีการบอกว่าถึงแม้ว่าจะมีข่าวกับหลายทีมเลยไม่ว่าจะเป็นยูเว่นะครับผมหรือสโมสรในเยอรมันหรืออะไรก็ตามเนี่ย ฝั่งของดิซาซี่ไม่คิดจะย้ายทีมโอ้ให้คิดอีกที <laughs> ให้คิดอีกทีเขาบอกว่าดิซาซี่เนี่ย ไม่มีแผนที่จะย้ายออกจากเชลซีในเดือนมกรานะครับผมท่ามกลางที่มีความสนใจจากสโมสรในยุโรปก็ตามดิซาซี่มีความสุขที่เชลซีและไม่ผลักดันที่จะย้ายทีมในตลาดซื้อขายที่กำลังจะมาถึงท่ามกลางที่มีข่าวกับยูเว่นะครับผมแล้วก็สโมสรเยอรมันที่ไม่เปิดเผยชื่อก็ตามมาเลสกาเองนะครับผมก็ไม่ผลักดันที่จะปล่อยดิซาซี่ออกจากทีมด้วยนะ อันนี้เนี่ย คือ มันตีได้สองความหมายนะไม่อยากจะย้ายจริงๆหรือเล่นตัวเล่นข่าวเพื่อให้หลายๆทีมมาดึงไปร่วมเอออาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราดูต่อไปเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยข่าวก็บอกมาแล้วว่ามาเลสกาเนี่ยไม่ค่อยชอบนะสไตล์ของดิซาซี่ที่เล่นกับทีมอะไรอย่างนี้เท่าไหร่ด้วยนะถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยคิดว่ายังไงก็ไม่น่าไม่น่าจะนะไม่น่าจะได้อยู่ต่ออาจจะเป็นไปได้ก็ได้ทำเนี่ยยูเว่มาสนใจจริงๆอย่าลืมนะว่ายูเว่เนี่ย เบรเมอร์เนี่ยเขาเจ็บอยู่ด้วยเหมือนกันแล้วก็มีเหมือนแบบมีแนวรับเจ็บประมาณคนสองคนอะไรประมาณนี้ด้วยนะซึ่งเขาก็ต้องการตัวที่มันแข็งๆหน่อยไปเสริมทีมอย่าลืมนะโทโมลี่อย่างเงี้ยย้ายไปทีโอ้โหเทพเลยใช่ไหมอยู่กับอยู่ที่กัลโช่เซเรียอาใช่ไหมเพราะฉะนั้นดิซาซี่อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้หรือว่าคูลิบาลี่ที่อยู่กับนาโปลีมาตั้งนานแล้วโหพอมาอยู่พอมาอยู่แบบที่เชลซีมาอยู่กับที่พรีเมียร์ลีกเนี้ยโอ้โหเล่นไม่ได้เหมือนกันดิซาซี่อาจจะไปเทพที่นั่นก็ได้ด้วยนะอ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูต่อไปแล้วกันนะว่าอนาคตของดิซาซี่จะเป็นยังไงอีก แปดเก้า วันเนี่ยรู้เรื่องเดี๋ยวไปว่ากันแล้วกันนะครับ โอเคส่วนอีกคนหนึ่งที่อาจจะย้ายนะครับผมจะตีเป็นลือไปก่อนแล้วกันเพราะว่าคนรายงานเนี่ยมันเอ่อ มา tier ไม่ได้สูงแล้วก็คนตามก็ไม่ได้เยอะมากนะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจากแกรมไบลี่นะครับผมของ ที บี อาร์ Football นะครับผมเขาบอกว่าคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูเนี่ยกองหน้าของเชลซีเตรียมที่จะลาสแตมฟอร์ดบริดจ์ในเดือนมกราหลังจากที่ไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงในทีมได้นะครับผมซึ่งเอ็นคุนคูเนี่ยย้ายมาร่วมทีมเชลซีด้วยค่าตัว ห้าสิบสอง ล้านปอนด์ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกเพียงแค่สองนัดเท่านั้นเองและชัดเจนนะครับผมว่าไม่ได้เป็นผู้เล่นคนสำคัญในแผนการคุมทีมของเอนโซ มาเลสกาด้วย ปัจจุบันนะครับผมตัวแทนของเอ็นคุนคูเนี่ยกำลังมองหาตัวเลือกสำหรับอนาคตนะครับผมโดยมีอดีตสโมสรนะที่เคยอยู่นะครับผมอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงให้แสดงให้ความสนใจอยู่นะครับผมแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจคือถ้าย้ายไปที่ เป เอส เช จริงๆอาจจะเกิดกับเอ็นคุนคูเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อตลาดซื้อขายนักเตะนะครับผมเพราะว่า เป เอส เช เนี่ยอยากจะปล่อยนะครับผมแรนดอลโคโลมูอานี่นะครับผมที่มูลค่าประมาณหกสิบสี่ล้านปอนด์และทีนี้เนี่ยมีทั้งอาร์เซนอลแล้วก็แมนยูให้ความสนใจอยู่ด้วยเหมือนกันนะอ้าวก็เออ จริงๆมันต้องแข่งกันนั่นแหละเอ็นคุณคูเออเอ็นคุณคูก็มีข่าวกับแมนยูด้วยเหมือนกันใช่ป่ะแต่มัวโคโรมูอานี่เนี่ยเงี้ยก็เออมีข่าวกับอาร์เซนอลมีข่าวกับแมนยูอ่ะก็ไม่รู้ว่าจะไปลงตรงไหนเหมือนกันใช่ป่ะถ้ามีการย้ายออกจริงๆผมเคยพูดในไลฟ์ไปแล้วว่าถ้ามันไม่ match กันจริงๆอ่ะย้ายออกมันก็มันก็อาจจะเป็นผลดีต่อทั้งนักเตะแล้วก็สโมสรก็ได้สโมสรได้เงินนักเตะก็ได้โอกาสลงเล่นด้วยทีมที่พร้อมในสไตล์การเล่นของตัวเองมากกว่าอะไรอย่างนี้ด้วยนะอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูต่อไปแล้วกันนะครับผมว่าอะไรจะเกิดขึ้นอนาคตของเอ็นคุนคูเดี๋ยวไปว่ากันแล้วกันนะครับ โอเคเอาก่อนจะไปที่สองข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังอยู่ตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะโอเคข่าวต่อไปนะครับผมเป็นรายงานจากลูคัสบัสเซกของ สปอร์ติโก้นะครับผมมีการบอกว่านะโอ้โห เขาพูดว่าถ้าเชลซีได้ปิดดีลสปอนเซอร์คาดอกใหม่เนี่ยจะฟันค่าสปอนเซอร์ฉ่ำๆเลยนะครับผมอ่ะลูคัสบัสเซกเนี่ยบอกว่าการประกาศสปอนเซอร์คาดอกของเชลซีรายใหม่เนี่ยจะทำให้พวกเขาเนี่ยขยับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่สามของดีลที่ได้มูลค่าสปอนเซอร์นะครับผมมากที่สุดเป็นอันดับสามในพรีเมียร์ลีกนะครับผมโดยไม่นับการอะไรนะการผลิตชุดแข่งนะทีนี้ ก่อนหน้านี้อ่ะในทั้งหมดนะครับผมเอามาสักประมาณ ห้า ห้า list นะเล่าให้ฟังนะครับผมก็เป็นของแมนยูเอ้ยโทษทีแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผม อี ที ฮัทเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ต่อปีนะอาร์เซนอลเนี่ยเอมิเรตนะครับผมอยู่ที่ หกสิบหกจุดห้า ล้านปอนด์ต่อปีนะแล้วก็แมนยูนะครับผมของ Snapdragon เนี่ยอยู่ที่ หกสิบ ล้านปอนด์ต่อปี และเชลซีเนี่ยจะขึ้นมาเป็นอันดับ สาม ร่วมเลยนะครับผมว่าถ้าปิดดีลเนี่ยใน สาม ทีมในใน สาม สปอนเซอร์นี้นะครับผมทั้งเอ่อริยาดแอร์กาตาร์แอร์เวย์หรือเตอร์กิชแอร์ไลน์นะครับผมอ่ะแล้วก็เนี่ยลงมาอีกก็จะมีลิเวอร์พูลมีนิวคาสเซิลอะไรประมาณอย่างนี้นะซึ่ง มันไม่ได้มีแค่ สาม สายการบินนี้ไง ตามข่าวก็บอกว่ามีเบนซ์ด้วยใช่ไหม Mercedes-Benz ใช่ไหมแล้วไหนจะมีทีมบริษัท tech หรือบริษัทที่จากอเมริกาอีกซึ่งไม่รู้เป็นบริษัทไหนด้วยนะซึ่งถ้าปิดดีลมาได้เนี่ยมันก็จะเท่มากขึ้นนั่นแหละเนาะอย่างน้อยก็มีสปอนเซอร์คาดอกแล้วก็ เอ่ออย่างที่บอกผลงานตอนนี้เนี่ยมันทำให้เชลซีเนี่ยเล่นตัวได้ว่าเอ้ยกูจะเอาใครกูจะเลือกใครดีหรืออะไรประมาณนี้ก็เป็นแบบนั้นได้ด้วยนะอ่ะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเดี๋ยวรอดูต่อไปแล้วกันนะครับผมว่าเชลซีเนี่ยจะได้สปอนเซอร์คาดอกเป็นรายไหนนะบางคนเนี่ยบอกว่าอาจจะเป็นริยาดแอร์ก็ได้เพราะคุยกันมานานแล้วนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวรอดูมีข่าวอะไรเพิ่มเติมไว้มาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ โอเคไปทิ้งท้ายข่าวสุดท้ายนะครับผมกับเนี่ยยังไม่รู้นะว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะครับผมกับมิไฮโลมูดิกนะแต่ตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกรอผลตรวจนะครับผม sample B อยู่นะตัวอย่าง B อยู่ด้วยซึ่งถ้ามีการตรวจมาแล้วผิดจริงๆเนี่ยมีรายงานนะครับผมจากเคียนแม็กไวนะครับผมเป็นนักบัญชีนะเป็นนักเอ่อเป็น financial เอ่อเป็นเหมือนแบบ accountant อะไรประมาณนี้ที่เก่งเรื่องเป็น influencer อ่ะง่ายๆเป็นเป็นนักบัญชีด้วยแล้วก็เก่งเรื่องของบัญชีเก่งเรื่องของ finance อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับผมมีการบอกว่านะ ถ้าสมมุติว่ามิไฮโลมูดิกถูกตัดสินว่าผิดจริงๆเนี่ย มันอาจจะแย่ไปถึงขนาดว่ายกเลิกสัญญาก็ได้ด้วยเหมือนกันนะอ่ะฟังดีๆคีแรนแม็กควายเนี่ยบอกว่ามีการพูดถึงนะครับผมบอกว่ามีสองประเด็นนะหลักๆที่ต้องพิจารณานะในกรณีที่ว่าถ้าผลตรวจออกมาและมีพบสารกระตุ้นและถูกแบนเป็นเวลาสูงสุดถึงสี่ปีเนี่ย คีแรนแม็กควายนะครับผมบอกว่าผมเชื่อว่านี่คือระยะเวลาที่สูงที่สุดเลยเชลซีเนี่ยอาจจะต้องประเมินมูลค่าของสัญญาของมูดิกเนี่ยที่แปดสิบแปดล้านปอนด์นะครับผมในเวลาแปดปีใหม่นะพวกเขาเนี่ยอาจจะต้องลดมูลค่าลงตามที่ประเมินนะครับผมแล้วก็มีอย่างที่บอกนะพออย่างเงี้ยถูกแบนไปเนี่ยจะมีมูลค่าเท่าไหร่หลังจากถูกแบนไปนะต้องตัดขาดตัดแบบกำไรหรือประมาณนี้มันจะต้องประเมินแล้วมันจะได้เท่าไหร่เรื่องนี้เนี่ยจะส่งผลกระทบต่อกำไรและความยั่งยืนของสโมสรอย่างมากตามแนวทางของพรีเมียร์ลีกนะดูเหมือนว่าจะไม่มีทางเลี่ยงเลยในกรณีเช่นนี้นะซึ่งอาจจะเป็นปัญหาทางการเงินที่ร้ายแรงต่อระเบียบของสโมสรก็ได้ เคยมีตัวอย่างเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนนะครับผมในเคสของอาเดียมูตูนะหลังจากที่เขาเนี่ยมีการตรวจพบสารกระตุ้นในรูปแบบอื่นนะสโมสรเนี่ยได้เรียกร้องค่าชดเชยและก็ศาลเนี่ยได้ตัดสินว่าให้เชลซีเนี่ยได้รับเงินชดเชยจากมูตูเนี่ยสิบสี่ล้านปอนด์ด้วย ถ้ามูดิกถูกตัดสินว่ามีความผิดจริงสัญญาของเขาเนี่ยจะมีเงื่อนไขเกี่ยวกับนะฟังดีๆชื่อเสียงที่มีความเสื่อมเสียซึ่งระบุว่าพฤติกรรมที่ไม่เป็นมืออาชีพนะครับผมและละเมิดกฎร้ายแรงแบบนี้เนี่ยสโมสรอาจจะยกเลิกสัญญาและเรียกร้องค่าชดเชยแบบเดียวกันในเคสของมูตูก็ได้นะ ทางเลือกที่อาจจะเกิดขึ้นนะคือการพักใช้งานนักเตะหรือยกเลิกสัญญาด้วยการลงทุนที่สูงและลักษณะสัญญาที่ระยะยาวของมูดริกเนี่ยเชลซีอาจจะพิจารณาทางเลือกทางกฎหมายนะครับผมทั้งหมดเนี่ยถ้าสถานการณ์มันเลวร้ายที่สุดนะ ที่ในช่วงแรกนะหลายคนเนี่ยมองว่าสัญญาระยะยาวของเขาเนี่ยอาจจะมีประโยชน์ต่อเชลซีนะในการพัฒนาและเพิ่มมูลค่าในอนาคตต่อไปยังไงก็ตามความเสี่ยงเนี่ยก็คือสโมสรยังคงผูกมัดด้วยสัญญายาวแบบนี้และสถานการณ์เนี่ยถ้าไม่เป็นไปตามคาดนะน่าจะทำให้คำปรึกษาด้านกฎหมายเนี่ยเหมาะสมว่าจะทำยังไงกับเรื่องนี้เป็นสำคัญที่สุดด้วยนะ สรุป สรุป ตอนนี้เนี่ยจะยังไม่ผิดแต่ถ้าตัดสินมาแล้วว่าผิดเนี่ยโอ้โหเชลซีกระทบแน่ๆนะไหนจะเรื่องภาพลักษณ์หรืออะไรต่างๆอีกนะแล้วเคสของมูตูเนี่ยเคยตรวจมาแล้วเคยเจอมาแล้วแล้วเชลซีเนี่ยตอนนั้นขอฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายด้วยเหมือนกันค่าชดเชยด้วยนะในกรณีที่ว่ายังไม่ยังไม่หมดสัญญากันใช่ไหมมูดิกเนี่ยสัญญายาวกว่านั้นอีกโอ้โหอันจริงๆมันอาจจะกระทบต่ออนาคตของนักเตะไปเลยก็ได้ด้วยเหมือนกันนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันอันดับแรกต้องรอดูก่อนว่าผลตรวจเนี่ยจะผิดจริงหรือเปล่านะถ้ามีข่าวอะไรเพิ่มเติมไว้มาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับผมโอเคอ่ะแล้วนั่นนะก็เป็นทั้งหมดนะครับผมของ bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะอ้าวคิดเห็นไงครับวันนี้นะครับผมดิซาซี่ไม่คิดย้ายทีมให้คิดอีกทีนึง <laughs> ให้คิดอีกทีรอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็เชลซีเตรียมฟันฉ่ำๆเลยนะครับผมค่าสปอนเซอร์นะรอดูแล้วกันว่าจะเป็นเจ้าไหนนะครับผมแล้วก็ถ้าเคสของมูดิกหนักจริงๆอาจจะยกเลิกสัญญาไปเลยก็ได้ด้วยเหมือนกันนะอ่ะคิดเห็นไงคลิปวันนี้ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนเดิมนะรอคอมเมนต์และตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วเดี๋ยวคืนนี้นะเจอกันในไลฟ์หลังเกมนะครับผมก่อนจะจากกันไปนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ บาย